大家好，我们来学习汉语吧。สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนกับเหล่าซือเกตกันเถอะ好了，今天我们再次见面。สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้พวกเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับห้องเรียนภาษาจีนกับเหล่าซือเกตนั่นเองนะคะ你们准备好了吗ทุกคนพร้อมกันหรือยังคะ那你们准备好了，我们开始上课吧。ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ好了，今天的内容也就是第一课汉语拼音ใช่แล้วค่ะ และบทเรียนในวันนี้นะคะ ก็ยังคงเป็นบทที่1นั่นเองนะคะ เรื่องฮั่นหยี่พินอินหรือว่าระบบสัทธอักษรพินอินนั่นเองค่ะ那你们准备好了，我们开始吧。ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ好了，今天的内容就是双韵母。双韵母ใช่แล้วค่ะ และเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็ยังเป็นเรื่องของช่วงยื่นหมูหรือว่าสระผสมนั่นเองค่ะ我们来看看吧พวกเราไปดูกันเลย好了，我们来看看吧。今天的韵母有些什么呢？เอาละค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าสระของวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ และสระของวันนี้นะคะ ก็ยังคงเป็นสระตัวเดิมที่เราเคยเรียนกันไปครั้งที่แล้วนะคะ谁还记得吗？有些什么呢？ใครยังจำได้บ้างคะว่ามีอะไรบ้าง那我们来看看吧พวกเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ第一就是 I I และคำที่หนึ่งนะคะ ออกเสียงว่า I I 跟老师读一遍 I I 对了下一个呢คำต่อไปนะคะเอา เอา เอา跟老师读一遍吧อ่านตามเราซื้ออีกหนึ่งรอบนะคะเอา เอา好了下一个呢คำต่อไปนะคะ อัน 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 再来一遍吧อีกรอบนะคะ อัน อัน下一个呢คำต่อไป อัง อัง อัง跟老师读一遍吧อ่านตามเราสิอีกหนึ่งรอบนะคะ อัง อัง อัง好了真棒เก่งมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราซื้อก็จะมาสอนเด็กๆเนี่ยผันเสียงวรรณยุกต์นั่นเอง ซึ่งคำว่าเสียงวรรณยุกต์ในภาษาจีนเราจะพูดว่า声调声调声调对了เอาละค่ะคำว่าเชิงเตี้ยวในภาษาจีนก็คือเสียงวรรณยุกต์นั่นเอง ซึ่งมีกี่เสียงคะ有几声呢มีกี่เสียงนะ对了有四个声มีสี่เสียงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกผันเสียงพร้อมๆกันเลย第一就是คำแรกนะคะ หรือสระตัวแรกก็คือ I I I เมื่อเวลาผันเสียงแล้วเนี่ย เดี๋ยวเด็กๆดูไปตามหมายเลขนะคะ หมายเลข1ก็คือ 一声เสียงที่1หมายเลข2ก็คือ二声เสียงที่2นะคะ หมายเลข3ก็คือ三声เสียงที่3และหมายเลข4ก็คือ四声เสียงที่4นั่นเองค่ะ我们开始吧พวกเราไปเริ่มกันเลยค่ะ第一个就是 I I 跟老师读一遍吧อ่านตามเราซื้ออีกหนึ่งรอบนะคะ I I 第二个หมายเลข2นะคะ I I I 第三个หมายเลข3นะคะ I I I 对了第四个หมายเลข4นะคะ I I I 跟老师读一遍吧อ่านตามเราซื้ออีกหนึ่งรอบนะคะ I I 好了ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านทั้ง4ตัวนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ ทีเดียวเลยรวดเดียวเลยพร้อมนะคะ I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  再来一遍吧อีกครั้งหนึ่งนะคะ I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  好了真棒。
好了，我们来看第二个韵母吧。เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูสระตัวที่สองกันนะคะ ซึ่งสระตัวที่สองเนี่ยออกเสียงว่า เอา เอา เอา跟老师读一遍吧。เอา เอา好了ทีนี้เรามาลองผันเสียงวรรณยุกต์กันนะคะ我们开始吧เริ่ม第一คำที่หนึ่งนะคะเอา เอา เอา跟老师读一遍อ่านตามเราซื้ออีกหนึ่งรอบนะคะเอา เอา เอา对了ถูกแล้วค่ะ ต่อไป第二个ตัวที่สองนะคะเอา เอา เอา跟老师读一遍เอา เอา เอา好了第三个ตัวที่สามนะคะเอา เอา เอา跟老师读一遍吧อ่านตามเราซื้ออีกหนึ่งรอบนะคะเอา เอา เอา对了第四个คำที่สี่นะคะอ้าว อ้าว อ้าว อ้าว跟老师读一遍吧อ่านตามเราซื้ออีกหนึ่งรอบนะคะอ้าว อ้าว ทีนี้เรามาลองผันเสียงคำทั้งสี่คำไปพร้อมๆกันเลย 准备好了吗พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย เอา เอา เอาอ้าว再读一遍เอา เอา เอาอ้าว再来一遍吧อีกหนึ่งรอบนะคะเอา เอา เอาอ้าว很好真棒เก่งมากๆเลยค่ะ好了我们来看第三个韵母เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูสระตัวที่3กันนะคะ ซึ่งสระตัวที่3ก็คืออัน อัน อัน好了跟老师读一遍吧อ่านตามเราซื้ออีกหนึ่งรอบนะคะ อัน อัน อัน对了ถูกแล้วค่ะ ต่อไปเรามาลองผันเสียงวรรณยุกต์กันนะคะ ตามลำดับหมายเลขเดิมเลยค่ะ第一个คำที่หนึ่งนะคะ อัน อัน อัน第二个ตัวที่สองนะคะอัน อัน อัน跟老师读一遍อ่านตามเราอีกหนึ่งรอบนะคะอัน อัน อัน第三个ตัวที่สามนะคะอัน อัน อัน对了跟老师读一遍อ่านตามเราซื้ออีกหนึ่งรอบนะคะอ่าน อ่าน อ่าน第四个ตัวที่สี่นะคะอัน อัน อัน跟老师读一遍按按按好了ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาผันเสียงทั้ง4ตัวไปพร้อมๆกันเลย准备好了吗พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ อันอ่านอ่านอัน再来一遍吧อ่านอีกหนึ่งรอบนะคะอันอันอ่านอัน再读一遍吧อ่านอีกหนึ่งรอบนะคะอันอันอ่านอัน好了真棒เก่งมากๆเลยค่ะ好了我们来看第四个韵母吧เอาละค่ะทีนี้เรามาดูสระตัวที่4กันนะคะซึ่งนั่นก็คืออัง อัง อัง跟老师读一遍吧อ่านตามเราซื้ออีกหนึ่งรอบนะคะ อัง อัง อัง对了เก่งมากๆเลยค่ะต่อไป เรามาลองผันเสียงวรรณยุกต์กันนะคะ跟老师读อ่านตามเราซื้อไปด้วยนะ第一个ตัวที่หนึ่งอัง อัง อัง对了第二个ตัวที่สองนะคะอัง อัง อัง อัง跟老师读一遍อ่านตามเราซื้ออีกหนึ่งรอบนะคะอัง อัง อัง对了第三个ตัวที่สามนะคะอัง อัง อัง跟老师读一遍吧อ่านตามเราซื้ออีกหนึ่งรอบนะคะ อัง อัง อัง对了第四个ตัวที่สี่อัง อัง 按跟老师读一遍吧อ่านตาม老师อีกหนึ่งรอบนะคะอ้างอ้างอ้าง好了ทีนี้เรามาลองผันเสียงทั้ง 4 ตัวไปรวดเดียวเลย มาเริ่มกันเลยค่ะอังอังอ่างอ้าง再来一遍吧อ่านอีกหนึ่งรอบค่ะอังอ่างอ่างอ้าง跟老师读一遍吧อ่านตาม老师อีกหนึ่งรอบค่ะอังอ่างอ่างอ้าง很好เก่งมากๆเลยค่ะ好了然后我们来复习上次的生词一下吧เอาละค่ะ ต่อไปเรามาทบทวนคำศัพท์ที่เราเคยเรียนกันไปครั้งที่แล้วดีไหมคะ ไหนใครยังจำได้บ้างคะว่าเราเรียนคำศัพท์คำว่าอะไรไปบ้าง谁还记得吗ใครจำได้ไหมเอ่ยชิงจีโซยกมือขึ้นได้เลยค่ะ好了那我们来看看吧ถ้าอย่างนั้นพวกเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ第一个生词看了图片你们想一想这是什么เอาละค่ะคำศัพท์คำที่หนึ่งนะคะ เด็กๆดูรูปแล้วคิดว่ารูปนี้น่าจะเป็นคำว่าอะไรคะ对了这是爱爱爱跟老师读อ่านตาม老师อีกหนึ่งรอบนะคะ爱รัก爱รัก爱รัก好了真棒第二个生词คำศัพท์คำที่สองนะคะ你们看了图片你们想一想这是什么หลังจากดูรูปแล้วเด็กๆลองคิดดูสิคะว่าคำนี้เนี่ยคือคำว่าอะไร对了这是好好跟老师读一遍อ่านตาม老师อีกหนึ่งรอบนะคะ好ดี好ดี好ดี很好第三个生词คำศัพท์คำที่สามนะคะ你们看了图片想一想这是什么呢เอาละค่ะ ดูรูปแล้วเด็กๆคิดว่ารูปนี้ เขากำลังทำอะไรอยู่คะคำคำนี้คือคำว่าอะไรนะ对了这是看看看跟老师读一遍吧อ่านตามเราซื้ออีกหนึ่งรอบนะคะ看ดู看ดู看ดู对了好了第四个生词เอาละค่ะ มาถึงคำที่สี่แล้วนะคะ你们看了图片想一想吧它是什么เอาละค่ะ ดูแล้ว ดูรูปแล้ว เด็กๆคิดว่าเจ้าตัวนี้คือตัวอะไรคะ对了这是羊这是羊跟老师读一遍吧อ่านตามเราซื้ออีกหนึ่งรอบนะคะหยางแพะหยางแพะหยางแพะเอาละค่ะ แต่อีกความหมายหนึ่งของคำว่าหยางนะคะ ก็คือ แกะนั่นเองเอาละค่ะ ทีนี้เราไปดูแบบฝึกหัดกันเลย好了我们来看练习吧เอาละค่ะ ทีนี้พวกเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ今天的练习不难และแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ โดยเราซื้อแบ่งแบบฝึกหัดออกเป็น 2 ชิ้นนะคะ ชิ้นแรกเนี่ยจะให้เด็กๆเนี่ยโยงเส้นจับคู่คำศัพท์กับความหมายให้ถูกต้องนะคะ โดยคำศัพท์ที่เราซื้อให้มาเนี่ยจะเป็นตัวอักษรพินอินนะคะ และให้ความหมายมาเด็กๆ แค่โยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเราช่วยกันคิดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ และชิ้นที่2เนี่ยเราซื้อก็จะมีคำศัพท์พินอินมาให้เหมือนเดิม เพียงแต่คราวนี้ให้เด็กๆโยงเส้นไปหารูปภาพของคำศัพท์นั้นๆนะคะ ให้ถูกต้อง你们懂了吗เด็กๆเข้าใจไหมคะ那你们懂了我们开始吧ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วพวกเราไปทำกันเลย好了我们来看看吧เอาละค่ะ เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เราซื้อแบ่งออกเป็น2ฝั่งนะคะ ซึ่งฝั่งซ้ายจะเป็นฝั่งพินอินนะคะ และฝั่งขวาจะเป็นฝั่งความหมาย เดี๋ยวเราซื้อจะอ่านฝั่งซ้ายให้เด็กๆฟังข้อละ2รอบนะคะ และให้เด็กๆเนี่ยโยงเส้นไปหาความหมายทางฝั่งขวานะคะ เรามาช่วยกันคิดและทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ你们懂了吗เด็กๆเข้าใจหรือยังคะ那你们懂了我们开始吧ถ้าเข้าใจแล้วพวกเราไปเริ่มกันเลยค่ะ第一ข้อที่1爱爱爱你们想一想吧爱是什么意思เด็กๆลองช่วยกันคิดดูนะคะว่า爱แปลว่าอะไร เริ่ม 对了，爱就是第二个词 คำที่สองนั่นเองนะคะ ก็คือคำว่า รักนะคะ对了下一个呢第二题ข้อที่สอง好好你们想一想吧好是什么意思เด็กๆลองคิดดูนะคะว่าคำว่า how แปลว่าอะไร เริ่ม对了好就是ดีนั่นเองนะคะ ตรงกับคำที่สาม对了真棒然后呢ต่อไปนะคะคำต่อไปหยางหยางหยาง你们想一想吧羊是什么意思เด็กๆลองช่วยกันคิดนะคะว่าคำว่าหยางเนี่ยแปลว่าอะไร ไม่ยากแล้วแหละ对羊就是แพะนั่นเอง真棒好了我们来看看吧ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดอันที่สองกันนะคะ เราจะมีคำศัพท์พินอินมาให้อยู่ฝั่งซ้าย และมีรูปภาพมาให้ฝั่งขวานะคะ เราจะให้เด็กๆเนี่ยโยงเส้นจากคำศัพท์ไปหารูปภาพให้ถูกต้องนะคะ你们懂了吗เด็กๆเข้าใจหรือยังคะ那你们懂了我们开始吧ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ第一题ข้อที่หนึ่ง看看你们想一想吧看是什么意思เด็กๆลองช่วยกันคิดนะคะว่าคำว่า看เนี่ยแปลว่าอะไร开始吧เริ่ม对了看就是第三个图片และ看ก็ตรงกับรูปที่3นั่นเองค่ะ รูปที่3他在干什么เขากำลังทำอะไรคะ ดูทีวีนั่นเองค่ะ ต่อไป第二题ข้อที่สอง爱爱爱是什么意思呢？你们想一想吧。开始เริ่มเอ๊ะคำว่าอ้ายแปลว่าอะไรนะ对了爱就是第二个图片และอ้ายก็ตรงกับรูปที่สองนั่นเองค่ะ เด็กคนนี้ถือหัวใจอยู่แสดงถึงความรักนั่นเอง对下一个呢คำต่อไปค่ะหยาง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 是什么意思呢หยางแปลว่าอะไรคะ你们来想一想吧เด็กๆลองคิดดูนะคะ เริ่ม 对了，羊就是แพะ นั่นเองนะคะ第一个图片รูปแรกนั่นเอง对了真棒作业来了การบ้านมาแล้วจ้า และการบ้านในวันนี้นะคะ ไม่ยากเลย今天的作业不难เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง好了，你们收到了课本吗เด็กๆได้รับหนังสือเรียนกันหรือยังคะ那你们收到了打开书翻到第8页เอาละค่ะ ถ้าเด็กๆได้รับหนังสือแล้วนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเปิดไปที่หน้าที่ 8 นะคะ แบบฝึกหัดของเราจะอยู่ในหน้าที่ 8好了你们看上面吧เด็กๆดูที่ด้านบนนะคะ เขาบอกว่าจงเขียนพยัญชนะภาษาจีน 23 เสียง พยัญชนะภาษาจีนมีทั้งหมด 23 เสียง เอ๊ะ ถ้าเราจำไม่ได้ เราจะไปดูจากไหนนะ จะดูจากวิดีโอคลิปครั้งที่แล้วก็ได้นะคะ หรือเด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้าที่ 1 นะคะ打开书翻到第一页เปิดหนังสือไปที่หน้าที่ 1 นะคะ เสียงพยัญชนะทั้ง 23 เสียงก็จะอยู่ในรูปบ้านของเรานั่นเองนะคะ ให้เด็กๆลองเขียนเสียงพยัญชนะให้ครบถ้วนนะคะ แล้วเราเอามาส่งกันเปิดเทอมนะคะ好了，今天时间到了และเวลาในวันนี้ก็หมดลงแล้วนะคะ เด็กๆ คะก่อนจากกันไปเราซื้อฝากนิดนึงนะคะ ให้เด็กๆหมั่นทบทวน เรื่องเสียงพยัญชนะ เสียงสระทั้งสระเดี่ยวและสระประสมนะคะ ฝึกอ่าน ฝึกฟังที่เราซื้อสอนนะคะ เปิดคลิปย้อนฟังบ่อยๆ เพื่อที่เราจะได้อ่านออกเสียงได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมนะคะ วันนี้เรามีการบ้านนะคะ อยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่ 8 นั่นเอง อย่าลืมทำกันด้วยนะจ๊ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ เราซื้อก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ใจเจียน